มาเก็บเต็มหมู่แรกป๊าดหม่องนี้แหมออกเต็มป่าเลยพุ่นน่ะมื้อนี้ก็สวัสดีสุผู้สุคนเด้อพ้อกันกับอีสานบ้านดุงกับยายบ้านดุงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายก็พามาหาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขม มานำทงไร่ทงนาเจ้าของหม้องเก่าหม้องเดิมล่ะพี่น้องมานำเลาะคูนามาลุ้นมาตามนำกันว่าสิได้สิหมานบ่ย่างหามาเรื่อยๆมาพ้อโอ้ยหมู่แรกแหกหมานป๊าดทิโธ่แดงจึ่งครึ่งพู้นน่ะแดงจึ่งครึ่งเลยพู้นน่ะเต็มหมู่แรกแหกหมานของคลิปเด้ออืมก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ายับมาทางนี้เก็บเห็ดยูคากะ เก็บได้แต่นาเจ้าของนี่ล่ะนาคนอื่นกะเขาเจ้าก็เก็บเอง เก็บนาไผนามันป๊าดทิโธ่ดอกนี้ดอกบักใหญ่หาปลาคือสิบ่ได้ดอกดอกนี่โอ้กระตาขวมกระตายายขวมมันเป็นท่าสั้นๆของคันไร่คันนาเด้อโอ้ยดอกนี่แหมใหญ่คักอีหลีป๊าดหมู่นี้หมู่นี้อย่างสวยเลย มาเก็บบัดนี้พี่น้อง ขาเพิ่นนี่ก็ต้องตัดออกหลายๆเพราะว่าเอาเมื่อบ้านแล้วก็ต้องได้มาตัดออกคือเก่า เพิ่นตัดไว้ป่าไปเลย แต่ดอกงามเป็นตาเอา แต่แกงทั้งนั้นเลย สองดอกนึง ปาด ปาดหม่องนี้แหม ออกเต็มป่าเลยพุ่นน่ะ โถ่โถ่โถ่พุ่นน่ะ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆซะก่อน โอ้โห พุ่นน่ะ มื้อนี้มีแต่ดอกสวยๆเด้อ เก็บแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยจงไว้ซะก่อน ออดออกคักอีหลีเด้ จวนเอา โอ้โอ้กระตากะสิขวม เพราะว่าเพิ่นอยู่ท่าสั้นๆยายกะ อัน จักกะตาขวมจักคนสิตกอัน คันคู่คันหน้าพี่น้อง การถ่ายทำก็สิบ่ปานใดก็สิขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ หาเอาแต่ดอกใหญ่ๆซะก่อน ได้หลายเติบแล้ว โอ้โห ดอกเห็ดแม่ ปาดจุ่มนี่ก็ได้ โอ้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  พูดนะ ปาดที่โทปาดที่โท คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเงาๆเด้อพี่น้องเห็ดหลายอย่างใหญ่ เห็ดหลายอีหลี อุ้ยดอกนี้ ดอกประมาณนี้โอ้ได้กินหลาย อืม มองนี่มองนี่ขั้นเป็นบานเนี่ย โอ้ยได้บักหลาย เอาตามาไกลๆกัน ปลาหกจักหน่อยเด้อ อุ้ยถ้าดึงมากกับหัวหลุด ต้องเอามีดปาดเอาเลย เพียสามดอกนึงอยู่ไกลๆเลย อืมมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆว่านนี่บ่ทันได้ใหญ่ ผู้มักก็มักเด้อเห็ดขมผู้ กินบ่ได้ก็กินบ่ได้เลยล่ะ เพราะว่าเพิ่นขมคักอีหลี ต้มหลายๆน้ำ สองดอกนี่อย่างงามเลย ยายจะมาให้เบิ่งโอ้ย โคตรอีหลีที่สองดอกสามดอกนี่ ดอกก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดก็ต้องเอา โอ้สะมัวงัวเหยียบเนาะเมื่อวานนี่เนาะ หลานก็มาเลี้ยงงัวอยู่นี่ล่ะ ปาดปลาหกเด้อ ปาดพุ่นน่ะโอ้ยอย่างงามเลยทางขี้เว้ยโอ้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 เห็ดไม่รอบนี่แม่ออกรอบที่สองเด้อหน้าใหญ่เห็ดออกสาปีนี้บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเห็ดบ่ค่อยออกดอกน้อยๆจงไว้สักคนมื้ออื่นค่อยเอาเพียหลายอยู่หมู่เพิ่นก็มีอยู่โอ้ยหัวหลุดไปแล้วล่ะดึงแห้งกระถือกงาใหม่ปลาเพิ่นหกจักหน่อยปาดพี่หมองหนึ่งน่ะโอ้โถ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 หมองนี่หมองนี่พี่น้องปาดมีไปเบิดพู้นน่ะว้าวนะพอดีแกงลงให้จุใจเลยคลิปนี้เสียที่แต่เก็บแอวนี่ล่ะได้นั่งเก็บเอา เพิ่นมักสิออกนำต้นที่มีต้นผักไข่น้ำนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฮากหลาย ฮากเชื้อ ฮาก ฮากยูคาก็สิจับอยู่กับนี่ก็สิออกดี ตรงนี้เป็นหม้องออกดีที่สุดเลย ถ้ามีต้นอันนี้ เวลาน้ำท่วมเพิ่นก็บ่ตายอยู่แล้ว ต้นอันนี้ น้ำท่วมบ่ตาย คาก็คายาก ก็เป็นการดีจั่งหนึ่ง เห็ดออกดีนำฮากอันนี้ล่ะ ถ้าบ่มีต้นอันจั่งซี้ก็สิออกบ่ค่อยดีปานใด ออกห่างๆ มีต้นไม้อยู่นำแด่มันก็ยังออกดี พอดีเก็บเลยมื้อนี้ หลายเติบแล้วพี่น้องพู้นน่ะ โอ้ อืม สองดอกนี่งามๆ โอ้ ขี้ดินเต็งงามเด้อ ขายาวพร้อม ดินว่าสิแห้งแล้วล่ะ ฝนก็เลยตกมาใส่ ไคแน่ อืม อุ้ยดอกเห็ดแหม อลังการอีหลีเด้ ป๊าดเอากระตามาติ่งพุ่นน่ะ อุ้ยเสียดายพี่น้องเอาก่อน บ่ได้เป็นอิหยังดอกบ่ม่วนปานใด เห็ดออกหลายๆบ่เห็นฮอดเห็ดหม้องนี้ เกือบสะมั่วเหยียบตัวเอากระตาติ่งบ่ไคแหน่บ่ปีปานใด เบิ่งคลิปให้จุใจเด้อคลิปนี้ คลิปนี้สุดๆอีหลี เห็ดมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดอีสานบ้านดุงกับยายพุ่นน่ะ อื้อถึงน้ำมายาลาบ สวย โอ้ยสะออนเห็ดรอบนี้ งามคักงามแน่อีหลี คำสิเว้าเว้าบ่ออก ดอกเห็ดมีแต่เป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลย อลังการเห็ดขม เห็ดขมอีสานบ้านดุงกับยาย มาลุ้นมาตามมานำกันเด้อพี่น้องว่ายายสิได้จักตามื้อนี้ ออกหลายอีหลี เอากระตามาสามหน่วยแล้วสิได้บ่ ฮอดสามบ่ ชุบ สวย สวยสวยสวย หามาเรื่อยๆก็สิสุดข้างหน้าทางนี้แล้ว ป่านี้บ่ทันได้ออก ส่องเบิ่งเบิดแล้วเมื่อวานนี่บ่มีเลย นอกจากมันสิออกรอบต่อไป โอ้อันนี้ก็บ่ทันได้ใหญ่ จงไว้สักก่อนทางนี้คือกัน มานี่ก็มาพ้ออย่างสวยเลย โอ้ นะ มันละสี่ห้าดอก โอ้ยพี่ซุ่มนึงนะ ถือเอาซะก่อน เลาะใกล้ๆนี่ก็มีแด เพิ่งก็ตายแล้วเด้อ